สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยามแลงเนาะค่ะ ยามแลงๆ กับสาว Rissty พาเลาะในช่องยูทูบค่ะ มื้อนี้สาว Rissty พาเลาะก็ไปบ้านดีเจสาวผู้ไทยมาค่ะพี่น้องค่ะ ที่เลิงนกทานะคะ ตำบลบุ่งคล้าค่ะพี่น้องค่ะ เอื้อยเนี่ยเอื้อยที่เป็นดีเจสาวผู้ไทยนะคะ เพิ่นก็สอนสาว Rissty พาเลาะให้ห่อหมก เฮ็ดส้มปลาเนาะค่ะ มื้อนี้สาว Rissty พาเลาะก็ไปเรียนเฮ็ดนำเพิ่นเนาะค่ะ การห่อการทำเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ทันเป็นผลเนาะค่ะ สาว Rissty พาเลาะก็ยังบ่ทันเป็นแหน่จักแหน่ เป็นแหน่จักหน่อย เป็นบ่เป็นนะคะ ก็ลองเบิ่งใหม่นะคะ เอื้อยดีเจเพิ่นว่า อันสาว Rissty พาเลาะ อันเอื้อยติดตามช่องเจ้าอยู่ใดว่าซั่น ให้ FC ติดตามนำแหน่เด้อ เอื้อยดีเจเพิ่นก็อยู่ในช่องสาว Rissty พาเลาะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ทั้งหมอลำสุรชาติ อำนาจเจริญนะคะ หมอลำนิลรุ่งเรืองนะคะ หมอลำสาวแอนนานะคะ หมอลำทศพรน้อยสายลมหวน ผู้นำทีมมรดกอีสานนะคะ แล้วก็ดีเจสาวผู้ไทยก็อยู่ในช่องสาว Rissty พาเลาะนะคะ สาวหงส์ทองฟ้าสะอื้น สาวหงส์ทองลูกชิ้นแซ่บนะคะพี่น้องค่ะ อยู่ตลาดนัดบ้านหนองคู ตลาดนัดบ้านโคกสังหายนะคะ ติดตามได้นะคะ สาวหงส์ทองบ้านฮ่องเตยนะคะ เพิ่นก็อยู่ในช่องสาว Rissty พาเลาะนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็นักร้องหางเครื่องแดนเซอร์มากมายค่ะพี่น้องค่ะ ในช่องสาว Rissty พาเลาะ FC ติดตามได้นะคะ หมอลำมรดกอีสานพื้นบ้านนะคะ หมอลำสาวจอยบ้านโนนสูงนะคะ หมอลำสาวจิตบ้านนาสร้างเฒ่านะคะ หมอลำสาวนางเอกสาวเสียงใส อยู่บ้านโนนสูงหลายคนค่ะพี่น้องค่ะ ตำบลนาเวียงนะคะ ติดต่อได้นะคะ มื้ออื่นเพิ่นก็มีงานการแสดงที่บ้านฮ่องเตยนะคะ มื้อนี้แลงเพิ่นสมโภชนะคะ มื้อเช้าหมอลำมรดกอีสานย้อนยุคก็สิเข้าทำการแสดงค่ะตอนเช้านะคะ FC ที่เบิ่งสาว Rissty พาเลาะตอนนี้นะคะ ก็ไปได้ค่ะ ไปเบิ่งได้นะคะ เชิญชมได้ค่ะพี่น้องค่ะ พรุ่งนี้เช้านะคะ ที่วัดบ้านฮ่องเตยนะคะ หมอลำมรดกย้อนยุคอีสานบ้านเฮานะคะ ก็อยู่กับผู้นำทีมหมอลำทศพรน้อยสายลมหวนค่ะพี่น้องค่ะ พร้อมกับน้องนางหางเครื่องมากมายนะคะ วันพรุ่งนี้ติดตามชมได้ค่ะพี่น้องค่ะ สาว Rissty พาเลาะมาบอกให้นะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าสาว Rissty พาเลาะจะไปประกาศ FC ให้แหน่เด้อ ให้เพิ่นมาเบิ่งนำแหน่ เพิ่นอยากเห็นหมอลำรุ่นเก่าๆเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ มีวัย 40 วัย 60 วัย 50 ค่ะพี่น้องค่ะ ย้อนยุคมรดกอีสานไทยนะคะ ที่บ้านโนนสูงนะคะ หมอนำทีมโดยหมอลำทศพรน้อยสายลมหวน บ้านดงสว่างค่ะพี่น้องค่ะ สาว Rissty พาเลาะก็อยู่ในนั้นค่ะ <laughs> FC ที่ติดตามก็เข้าไปเบิ่งนำนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้สาว Rissty พาเลาะนำนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สาว Rissty พาเลาะมาบอกให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ